ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ต้นตะเคียนสูงตระหง่านขึ้นท่ามกลางพงไพร ด้วยความสูงและขนาดที่ใหญ่โต มันดึงดูดความสนใจของชาวบ้านที่เชื่อว่าต้นตะเคียนนั้นเป็นที่สถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่ง มีชายกลุ่มหนึ่งตัดสินใจจะโค่นต้นตะเคียนเพื่อสร้างบ้าน แม้คนแก่ในหมู่บ้านจะเตือนว่าไม่ควรตัด เพราะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้มีวิญญาณสิงอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง ขณะที่ฟันต้นไม้จนเกือบขาด ชายหนุ่มคนหนึ่งกลับรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันให้หยุด ในคืนนั้นเอง วิญญาณของหญิงสาวผู้สวยงามเข้าฝันของชายหนุ่ม เธอแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน วิญญาณที่สิงอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น เธอขอร้องไม่ให้เขาโค่นต้นไม้เพราะมันเป็นที่อยู่ของเธอ ชายหนุ่มตื่นขึ้นจึงเล่าเรื่องนี้ให้คนในหมู่บ้านฟัง หลังจากนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจหยุดการโค่นต้นตะเคียนและสร้างศาลเล็กๆ เพื่อบูชาเจ้าแม่แทน เรื่องราวยังไม่จบ ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนต่อไป